สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เราพามาทำส้มตำปูปลาร้านะคะทุกคน นี่คือวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็มีน้ำปลาร้านะคะ วันนี้เราจะทานคู่กับหมูทอดนะคะทุกคน ใส่พริกกระเทียมไปเลยสิคะรออะไร น้ำตาลนะคะขาดหวานไม่ได้ค่ะ ผงชูรสสิคะรออะไรใส่หลายแซ่บหลายค่ะ ใส่เท่านี้ก่อนแล้วก็ตำๆนะคะ ให้พริกแหลก เมื่อมีเธอจึงมีฉัน พอพริกแหลกก็ใส่ไปเลยสิคะน้ำปลาร้านัวๆเลยค่ะ มะนาวค่ะเบาๆไปเลย บีบเข้าไปบีบ คุเลคุเลให้เข้ากันนะคะ พร้อมที่จะใส่มะละกอแล้วค่ะ ใส่มะละกอไปเลยสิคะรออะไร ใส่เข้าไปอีกค่ะ เอาจุกๆ เมื่อใส่เสร็จแล้วก็ตำต่อสิคะรอรออะไร ทุกคนค่ะเผ็ด เผ็ดมาก เสร็จแล้วนะคะ โอ้ยแม่เจ้า นี่ว้ายเผ็ด